ไปค่ะพี่โอ๊ต
ซื้อของมาให้ช่างครับ
วันนี้ถืออะไรมาคะ
ถืออุปกรณ์ไปดูโฮมมาครับ ซื้อของมาให้ช่าง
ตื่นหรือยัง
ยังไม่ตื่น
โอเคไปค่ะ
พานอนดึกค่ะ มีคนพานอนดึก
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโอ๊ตที่หมู่บ้านสายฝน หน้างานสายฝนครับ จังหวัดขอนแก่น เป็นงานเริ่มงานก่อผนัง ก็เดี๋ยวพาดูงานว่าตอนนี้เราทำถึงไหนบ้าง คือบ้านหลังนี้เป็น เป็นผนังอิฐมวลเบาครับผม เราใช้ของ เราใช้ของสองยี่ห้อคือคิวคอนกับตาเพชรครับ
เดี๋ยวพามาดูว่างานมาตรฐานของเราเวลาเราทำบ้านให้ลูกค้าเนี่ย เราทำยังไงบ้างเนาะที่นี่น่ะ
พี่โอ๊ตนี่คืออิฐมวลเบา
ใช่อิฐมวลเบาค่ะ อืมเออเดี๋ยวให้ดูอิฐมวลเบา นี่ วัสดุ โอ้หนัก <laughs> นี่ค่ะ
พี่โอ๊ตไม่ต้องถือแล้วค่ะ วางไว้
อิฐมวลเบา
ก็จะมียี่ห้อปั๊มมาเวลาเวลาเจ้าของบ้านมาตรวจงานก็ก็สังเกตดูเนาะ
อ๋อ
อิฐมวลเบาเราใช้ขนาดมาตรฐานเลยก็คือ เจ็ดเซนครึ่งมันก็จะมีเจ็ดเซนครึ่งมีสิบเซน จี สอง จี สี่ อะไรพวกนี้ครับก็ลองดูตามแบบ ในใบรายการวัสดุที่ที่เอ่อ ที่เจ้าของบ้านบ้านคุยมาครับ ทำรายการมาเนาะคืออย่าง เดี๋ยวระวัง
ได้ค่ะ
ตากล้องเดินระวังเอ็นนะคะ
ได้ค่ะ
คืองานอิฐมวลเบาเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือหาหาลายหาแนวให้มันได้ก่อนที่จะก่อครับอย่างนี้คือเป็นเอ็นขึง ระดับ
อืม
ที่เราจะ ก่ออิฐเพื่อให้ได้ระดับแนวแนวราบแนวราบช่างก็จะขึงเอ็น อืมเพื่อเป็นแนวก่อ แล้วก็มาตรฐานที่ทางผู้ผลิตนะครับเขาแนะนำมาก็คือ ให้ทำการ ปรับระดับด้วยปูนทรายก่อนประมาณ สามถึงห้า เซนครับผม อ่าอย่างนี้คือเขาเรียกว่าปูนทราย ปรับระดับ โดยวิธีการ สรุปโดยรวมของการอิฐก่ออิฐมวลเบาคือหนึ่งก็คือเราปรับระดับด้วยปูนทราย แถวแรกให้มันเสร็จก่อนครับแล้วก็ทิ้งไว้ วันหนึ่งให้ปูนมันเซ็ตตัวแล้วก็ค่อยขึ้นอีกแถว ที่สองตามไปเรื่อยๆครับผมอืมแต่สำคัญคือระดับในแนวราบต้องต้องได้ อันนี้ครับ
อ๋อ ก็คือจะทำแถวที่หนึ่งก่อนให้มันมั่นคงเหรอเธอ
ใช่ครับก็คือทำแถวที่หนึ่งก่อนโดยการปรับระดับ นี่ครับหลายช่างก็คือไล่ ไล่ วางปูนทรายแล้วก็เคาะให้มันได้ระดับที่เราที่เราถือเอ็นที่เราดึงเอ็นไว้นะครับอ่าก่อน
อืม
แล้วก็ทิ้งไว้วันหนึ่งเราก็ค่อยขึ้นแถวที่สองในวันที่สองขึ้นไปครับผมพูดง่ายคือทำแถวแรกเสร็จก่อนนั่นแหละ มาตรฐานของงานงานก่อครับผมแล้วก็พวกเนี่ยฮะอย่างอย่างอย่างตรงนี้ตรงนี้
เออ นี่เห็นขีดเส้นไว้สีแดง
ใช่ใช่เออพวกนี้เขาเรียกว่า เส้น ปักเต้าหรือปักเต้า แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกเนาะคือพูดง่ายๆคือเป็นเส้น reference อะเส้นอ้างอิงในการที่เราจะหาแนวในการก่อครับผมพวกเนี้ยอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็ทำกันแล้ว เนี่ยก็จะมีเส้น ตากล้องมานี่ค่ะนี่
ตากล้องให้ไปตรงไหนคะ
นี่มาตรงนี้ค่ะ
<laughs> โอเคเห็นแล้ว
นี่
แนวเนี้ยมันก็จะเราเอ่อเมื่อวานโอกับช่างก็คือหาละหาแนวกึ่งกลางห้องเป็นตัว reference line ว่าเราจะดึงจากนี้ไปกี่เซนติเมตรฝั่งนู้นดึงจากนี้มากี่เซนติเมตรฝั่งนี้ เพื่อเป็นแนวก่อนนั่นแหละซึ่งอ้างอิงจาก แนวเสาแล้วก็เส้นของปักเตานั่นเองครับผมขั้นตอนก็คือ หาแนวหาลายหาดิ่งของเสาก่อน เสร็จปุ๊บก็ก่อด้วย ปูนทรายพร้อมปูนก่อ มวลเบาครับแถวแรกให้เสร็จทิ้งไว้ให้ปูนมันเซ็ตตัวแล้วค่อยขึ้นแถวที่สองในวันถัดไป
ๆอืม
ครับผมเพราะว่าในช่วงเวลาที่ปูนมันแห้งครับมันจะมีปูนอ่ะมันจะยุบตัวนิดนึงก็คือพูดง่ายๆคือให้ปูนมันเซ็ตตัวนั่นแหละแล้วก็ค่อยขึ้นแถวที่สองถ้ารีบทำเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะแตกร้าวอย่างที่เห็นทั่วไปนั่นแหละครับ ก็เนี่ยอย่างถ่ายเนี่ยถ้าลองถ่ายถ่ายกว้างๆดูจะเห็น ช่างกำลังก่อ แถวแรก ทั้งหมดเลยทั้งหลังให้เสร็จ
อืม
แล้วก็
ถ้าวันนี้ขึ้นแถวแรกหมดแล้วแล้วทำอะไรต่อคะ
ขึ้นแถวแรกเสร็จแล้วก็ขึ้นแถวถัดไปเรื่อยๆค่ะ
ในวันพรุ่งนี้เหรอ
เออเดี๋ยว แถวแถวแรกเนี่ยน่าใช้เวลาสองสามวันนั่นแหละเนี่ยกำลังเซตแถวแรก
คือในการหาลายกับทำแถวแรกเนี่ยใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันจะใช้ ใช้ใช้ใช้ความคิดในการทำงานนิดนึงเอ่อเปิดแบบแล้วก็
อ๋อ
ตีปักเต้า แล้วก็ดูลายแล้วก็วางแนวก่อ อืม
อือฮึ
พอเราได้แถวแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยการขึ้นแถวสองก็จะเร็วขึ้นแหละแถวสองแถวสามก็จะเร็วขึ้น อืม แล้วหลังจากนั้นก็ช่วงที่เป็นกลางผนังก็จะต้องเทเอ็นทับหลัง อืม แล้วก็ต้องจะเอ็นทับหลังไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
เออเดี๋ยววันงานวันที่ตอนเทเอ็นทับหลังเดี๋ยวพามาดูอีกทีนึงเนาะ จะได้
ได้ค่ะ
รู้จักว่าเอ็นทับหลังกับเสาเอ็นคืออะไร เออ
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เดี๋ยววันนั่นแหละวันที่เทเนี่ยเดี๋ยวพามาอัปเดตอีกรอบนึงว่าทำไมจะต้องมีเอ็นทับหลังถ้าไม่มีได้ไหมแล้วเอ็นทับหลังคือทำยังไงเล่านิดนึงคือเอ็นทับหลังของของงานมวลเบาอ่ะก็คือผู้ผลิตเขาแนะนำเป็นเอ็นสำเร็จรูปอะเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าเอ็นสำเร็จรูปเป็นยังไงเอ็นทับหลังเสาเอ็นเสาเอ็นทับหลังสำเร็จรูปเป็นยังไง ก็ทำตามที่ผู้ผลิตอิฐมวลเบาเขาแนะนำมาแหละครับชัวร์ สบายใจด้วยมีมาตรฐานอะไรรับรองทุกอย่างครับก็ทำตามที่เขาแนะนำเถอะ
เธออิฐแดงกับอิฐมวลเบาอันไหนแข็งแรงกว่ากันอะ
ความแข็งแรงอ่ะมันพอๆกันแหละเออคือเอาเอาง่ายๆคือไม่ได้มี bias อ่ะคือคือไม่ได้ต่าง ไม่ได้ต่างคือใช้อันไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้าน เอ่อชอบอันไหนแล้วก็ตั้งแต่เริ่มออกแบบมาแหละตั้งแต่สถาปนิกเขาเลือกมาให้ คืออย่างอันเนี้ยที่เราใช้อิฐมวลเบาเพราะว่าเจ้าของบ้านก็คือ happy กับอิฐมวลเบา แล้วก็ happy กับ คือในแบบมันเป็นอิฐอิฐอิฐมวลเบาเราก็เลยใช้ตามตามแบบไป แต่ถ้าถามคุณสมบัติอ่ะคือถ้าพูดตรงๆอ่ะคืออิฐมวลเบามันก็เป็นเป็น วัสดุที่พัฒนาขึ้นมา สมัยใหม่เนาะมันก็จะมีความ เบาน้ำหนักเบาโครงสร้างก็ไม่ต้องรับโหลดเยอะ แล้วก็ทนร้อน แล้วก็เป็นฉนวนได้ดีเพราะอิฐมวลเบามันจะมีรูพรุน เนี่ยครับให้ดู เนี่ยอันนี้คือเวลาเนื้อมันที่มันแตก
โอเคโฟกัสแหละ
อืมมันจะเป็นรูพรุน เป็น
อืม
ฟองอากาศก็คือ เอ่อเรื่องของเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะโดนรับแดดเยอะอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนได้ดี
อืม
ถ้าเทียบกับ อิฐแดงอืม
แล้วราคาล่ะต่างกันเยอะไหม
ราคาจริงๆอ่ะถ้าเทียบต่อตารางเมตรแล้วพอกันเลยทั้งค่าของค่าแรงอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
เอออย่างที่บอกแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเอ่อเจ้าของบ้าน คุยกับ ผู้รับเหมาว่ายังไงเจ้าของบ้านเอ่อคุยกับสถาปนิกกับวิศวกรตอนออกแบบอะว่าวัสดุที่จะใช้ในการทำบ้านเนี่ยเป็นอิฐอะไรกันแน่ก็คือตรงนี้ต้องต้องเคลียร์มันถึงจะต้องมี บี โอ คิว เวลาเราจะทำบ้านนะครับถ้าไม่มีเนี่ย
อ่าฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยยังไง
ก็โดนโกงโดนนู่นนั่นคือเยอะแยะมันต้องมี บี โอ คิว แล้วก็มีแบบมี มีใบอนุญาตก่อสร้างอะไรให้มันชัดเจนครับผม
อืมจะได้รู้ปริมาณงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ว่าเราต้องทำยังไง
ใช่ครับ
ขนาดไหนอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่คือวัสดุที่ใช้มันมีหลากหลายมากแล้วสมมติเราใช้ถ้าเราไม่มีไม่มีปริมาณ
โอเค
บี โอ คิว อ่ะเราไม่มี บี โอ คิว เราไม่รู้ว่าช่างใช้อะไรให้เราบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าแต่อย่างโอ๊ตอย่างอย่างที่บอกไปคืออันเนี้ยก็คือใน บี โอ คิว มีระบุว่าเป็นอิฐมวลเบายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ความหนาเท่านี้อ่าแล้วก็สั่งของตัวนี้มาทำให้ลูกค้าลูกค้าก็สามารถเข้ามาตรวจหน้างานได้ก็คือลูกค้าก็ happy สบายใจเราทำตาม บี โอ คิว ทำตามแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
ถ้าเธอแนะนำลูกค้าเธอจะแนะนำอะไรอิฐมวลเบากับอิฐแดงอ่ะ
อิฐมวลเบาถ้าแนะนำใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นบ้านโอ๊ตของโอ๊ตเองอ่ะโอ๊ตจะเลือกใช้อิฐมวลเบา จี สอง มันจะมี จี สอง กับ จี สี่ เออถ้าเป็นโอ๊ตบ้านของโอ๊ตเองอ่ะโอ๊ตจะโอ๊ตจะใช้ตัวอิฐมวลเบา จี สอง ในการทำขึ้นผนัง
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าหนึ่งเรื่องของเอ่อความร้อน เรื่องของความเป็นฉนวนของอิฐมวลเบาเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าของอิฐแดง เออ แต่จะมี ช่างบางคนก็จะมาถามว่าเอ้าแล้วเรื่องแล้วแล้วมันมันไม่เอ่อมันไม่มันไม่อุ้มน้ำหรอผนังมันไม่ชื้นหรอเออคือจริงๆอ่ะทุกวัสดุมันมีข้อดีและข้อเสียเป็น trade-off ครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียเลยแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคือในงานอิฐมวลเบามันก็จะมีระบบในการที่จะทำการซึม
อืม
เออมันจะมีวิธีการทำทำทำงานตามมาตรฐานที่ผู้ผลิตเขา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 แนะนำออกมาว่าเราควรจะทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้มันเกิด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มันผนังมันชื้นมันอมน้ำอะไรเงี้ยมันมันมีวิธีการทำงานอยู่แต่บางทีช่างเขาชินกับการทำอิฐแดงแล้วพออยู่ดีมาจับอิฐมวลเบาเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าขั้นตอนต้องทำยังไงมันเลยทำให้เกิดปัญหาผนัง ซึมน้ำผนังร้าวอะไรอย่างนี้ได้
อือหือ
ใช่ครับก็อย่าง confirm ถ้าเป็นบ้านโอ๊ตเองอ่ะโอ๊ตจะใช้เป็นตัวนี้
อิฐมวลเบาเนาะ
อิฐมวลเบาใช่ครับ
อ่าฮะ ค่ะ
เบากว่าโหลดโครงสร้างน้อยกว่าแล้วก็เป็นฉนวนได้มากกว่าทนเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่านะเป็นฉนวนกันความร้อน ให้บ้านเรามันเย็นอะมากกว่าอิฐแดงนะถ้าเทียบ ครับผม
โอเค